สวัสดีครับ FC บ่าวโดมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโดมสีเกด คลิปนี้ก็ สิ พามาเยี่ยมชม เน่าครับ ประเพณีอีสาน เน่า โต๊ะประท่ายเอาพาขึ้นครับ ให้ FC ชม ภาพบรรยากาศเลยครับ นี่ก็คือ พากันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับ
แม่มึงบอกกูกูหลง แม่ละกินขนาดกินเหลือได้ผม บ่ได้กินเหลือได้
ภาพบรรยากาศสดๆครับ
ต้มป้าสามหม้อสี่หม้อ
เบิ่งที่ละต้มป้า เบิ่งล่ะ
ขอต้มอีก
ที่แบบทันสมัย
อ้าวผู้ซอยเพิ่น บ่ทันเห็นหยังมันทาแป้งก่อนหมู่ละมวนล่ะ โอ้ยนี่เดี๋ยวต้มปลาคอใหญ่ก่อนนี่ ไอ้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
จีป้าจีป้า
บ่โอ้ยคือตัวใหญ่แท้
ปลาขาวไข่ใหญ่
เมียไข่พร้อมบ่
ไข่พร้อม
เอ้ยจะเป็นมวนเนาะ ตีได้หยังไรตี
หัวกระไดต้มปลาโกด
บ่ถือคู่หยังบาดนี่มีป้าอยู่บ่
น้ำแข็งน้ำแข็งกินเลนสงกรานต์น่ะไหลไหลไหลเตรียมไหลแล้ว
ระดับผู้ซอยเพิ่นปรุงเองในบาดนี่
เสียบ
เขาเห็นแน่นี่อยู่บ่นะ
งูละ สมนี่ผู้ใหญ่
บ่น่ะพริกผงเขาใส่จังซี่บ่ครับ
สมใส่สม
เอ้ยเพิ่นเฮ็ดเบิ่งกู ต้มปลาคอใหญ่ นี่ก็คือ นี่ก็มาถ้าว่าง่ายก็คือมาทำเมื่อกี้เขาปลาได้นี่ ญี่ปุ่นเมื่อกี้เขาปลาตัวบ่ท้าย เอ้ย ไผปลาซิวใหญ่เจ้าไอ้เมา
กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้าน เขาบ่ให้มากินอยู่ในป่าบ่นอกบ้านเว้ย แซ่บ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 
ป้าอยู่หันเมิดแน่อยู่ ตาคนดื้อเนี่ย
ยันไม่ได้ด้ามยัน
โอ้ยต้มให้ได้ป้ามาทันนี่
แซ่บแซ่บแซ่บบ่คุณได้
แซ่บแซ่บเว้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ป้าพี่ป้าน้อง
บ่
ขายหมอ
ผมทายแล้วครับ ผมทายแล้วครับ ผมทายแล้ว
ป้าว่าทันเรา
พูนเพิ่นซิม อันต้นนั้นกับพี่ผู้ซอยเพิ่นเด้อครับ
ป้าก็แย่งก็ต้น
ปรุงเองเฮ็ดเองเพิ่นว่า
ตัวเป็นโล
แซ่บบ่เนาะเพิ่น
ป้าขยันใหญ่
ไผ ฮะ
ลงบ่ได้ดอกน้ำเลิกแห้งกินมันหมด
ความสมมันบ่ทันออกหรือเปล่า เนาะแม่นบ่ตัวความสมมันบ่ทันออกมันเลยนี่ ตามแม่ครัวเพิ่นก็สิขนของกลับไปได้บัดนี้
กับพญานาค
สิเต้นอยู่บ่สิเต้นอยู่บ่
มา กับพญานาค
ฮะ
หมวกเพิ่นบด
บ่ฮู้นำเด้อ มึงมาหน่วยหนึงเนี่ย แก่บกม่วงตัวนี้แก่บกม่วง
คนมันบ่เหมิด สารบ่เหมิด มันหลายโพด
ใส่ถุงนี่ก็ได้ นี่ นี่ ใส่นี่ นี่
ก็อยู่มาถ่ายหลายอัน
หาแนวมาใส่แล้วบ่ได้แพงเลยล่ะ เพิ่นว่าเหม็น ตกปลาทายเด้อ มาเล่นน้ำ เล่นน้ำ มาเล่นน้ำสงกรานต์เด้อ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องบ่าวโดม สีเกดนำนี้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม